สวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับอ้ายแดงครับผม
อ้ายแดงผ้าสวด
กับวันหยุดมื้อนี้วันที่หยังวะ
สิบสอง
วันจันทร์ที่สิบสองมื้อนี้หยุดมื้อที่สองที่สามแล้วสำหรับบ่าวแดงก็ได้ จักสิกินหยังเนาะครับก็ เอ้ากินหมูกระทะกันว่าซั่น
คุยกัน
นำมันหน้าบ้านนี่แหละรถ ครับสวัสดีครับเสียก็บ่ได้ใส่ดอกฮ้อน
อืม
เดี๋ยวสิ มันยังบ่ทันได้สุก บ่ได้ไปไสนะครับหยุดก็บ่ได้ไปไส ไปก็ยาก ยากนำโควิด เฝ้าบ้านนี่ละ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน แล้วก็นอนแล้วก็กินอยู่พอบัดนี้ มาเด้อไผอยากอยู่อยากกินก็ได้ที่เก่าเวลาเดิม
ไปใส่กันไม่ใส่สุดกัน
ผักสุกแล้ว
คือเมืองของหมูมีโตมีบ่
บ่มี อ่ำ รออีกสักแป๊บหนึ่ง ผักเฮาก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะครับมีเห็ด มีข้าวโพด บ่ได้กินหมู ก็บ่ได้กินผักกระทะเนาะเฮากินหมูกระทะ ผักอยู่นำแม่ออก กินสบายสบาย
เฮียเฮีย โดนน้ำแล้ว หมูหมูโดด หมูโดดหมูโดดหมูว่าหมูโดด หมูโดด
ฟังเห็นก็เดือดดีเหรอเออจะเดือดไหม
ลูกยังจิ้มได้ไหมอ่ะมาแดงจิ้มไหม
ได้
ลุกไป
สุก
อีกอืม
แต่กี้มันแฮ่ง
แน่แน่
ย่างอยู่
กินสุดมาหา
ในไสก็
เดี๋ยว เดี๋ยวโคสิมาหา
มันก็สิย่อยเนาะ เอานี่ ซีมกัน
จ้าลงด้วยนะตัวนี้
อืม
มา แล้วก็ไป สองสาม
แซ่บ
กินผักไปก่อนนะคะ
หมูเป็นรสชาติได้ปะ ตอนเดียวก็รู้เรื่องเลย
ก็เออน้ำจิ้มอ่ะ
เอา
อยากกินรินเอาอยากเมารินเองน้ำจิ้ม
ได้อยู่บนมา
ฮะ
ได้อยู่
เออนะเออเราเมื่อกี้มันค่อยมาอยู่
บ่ทันตื่น
ทีนี้ยังตกแกกตกแกก
เอออยู่นี่เราเผ็ดอันนั้นอยู่เออแล้วมาเนี่ย
นี่ยา หมูแฮม
อืม
นี่ยา หมูแฮม
ปีนเลยย่าไอ้ทั้ง โอ้หนังหมูบ่ปีนมันลง
นี่ยาหมูแฮมเอาค่ะค่ะมาแล้ว
อืมเดี๋ยวนะ
นี่ก็จะถูกแล้ว โอ้ยจะเป็นเตี่ยแล้วนะ โอ้ย
อันไหนยังไม่เห็นบ่
นี่เขาติดต่อ ถ้าตีนั่งกัน
จุ่มเอาไปได้ต่อ
โอ้ทุกกี่ว่า
เอ้ย ใจเย็นใจเย็น
หมูจุ่ม
นะ
กินหมูกระทะมันต้องกินใจเย็นๆต่อ
โอ้ยเฮีย
ต้องห้องท้องก่อนด้วยเขา ลองเบิ่ง คำที่สอง นี่เป็นหมูจุ่ม บ่แม่นหมูย่างเป็นหมูจุ่ม แซ่บ เอา
แซ่บได้พอ
ไม่
แซ่บแซ่บ
หมูจุ่มหมูจุ่ม
หมูสามชั้น
มันแซ่บมันนุ่มมันนัวอีหลีเดะ
ทำยังไง
อืม
ตุ่มกระตุ้น
เอา อ้ำ
แจมกระแจม
ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งดูอ้ำ
มันห่อน มันห่อน
อืม เป็นจั่งใดบัด แซ่บแซ่บบอกเลยว่าแซ่บ เอา อืม อืม หมูมันเส้นใหญ่
ไม่อ่อนเลย เดือดอยู่ตั้งเบื้องดีบ่เดือดเลย
ลมมันพัดมาพี่ ลมพัดมาทางนี้ เติมถ่านเอาถ่านมาเติม วาง อืม อื้อหือ อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวแดงขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ก็น้อยครับผม เดี๋ยวก็สิกินไปเรื่อยๆล่ะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของบ่าวแดงเนาะครับผม
ยกนะ
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้บายบายปูนปูน
ไปยก